บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจจากพิธีพระราชทานรางวัลโครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินครั้งที่ ยี่สิบหก ภายใต้แนวคิดมุมมองที่สร้างสรรค์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนได้จัดให้มีการแสดงนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินขึ้นเพื่อเผยโฉมภาพถ่ายรางวัลพระราชทานโดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และพระราชทานถ้วยรางวัลชนะเลิศโดยมีนายถาปณะสิริวัฒนภักดีกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ
ขอแสดงความยินดีกับช่างภาพที่ประสบความสำเร็จในการได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานแล้วก็รางวัลอื่นๆในวันนี้ทุกท่านนะครับเพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นเกียรติยศสูงสุดในวงการถ่ายภาพของบ้านเราภาพทุกภาพที่เข้ามาถึงรอบรางวัลเนี่ยก็ได้ผ่านพระเนตรพระกรรณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงคัดเลือกรางวัลด้วยพระองค์ท่านเองนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่ที่ไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมีโอกาสเช่นนี้นะครับสำหรับท่านที่ได้รับรางวัลก็เป็นถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลสูงสุดนะครับ
โดยผู้ชนะเลิศรางวัลถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือนายอุทัยหวังพัชรพลเจ้าของภาพเสียงคลื่น
เป็นรางวัลที่สูงสุดในชีวิตเลยครับ เป็นความภาคภูมิใจอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
โครงการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินคือโครงการที่จะสานฝันและเติมพลังใจในการทำงานให้ช่างภาพและศิลปินไทยต่อไปบริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน